มีจังเอิญพี่น้องบ่าวบ่มองน้องแสนเซ
เออ มีความสุขเนาะ อารมณ์ดีนะมึงเนาะ
อารมณ์ดีจ้า
เออเทิงขับเทิงยิ้ม เออ คักแท้โพดแล้วโพดแล้ว แล้วยังได้เปิดตัวคักแท้ว่าที่ตัวจะบ่มีคู่จิ้นได้บ่จะบ่ได้เป็นบ้านฮักดิ โอ้ยกูอุตส่าห์เก็บกำความลับไว้บ่ให้คนหูจักนำ
คนหนาจะเป็นหูมาแต่ไส
เราเก่งเนาะเพราะแต่เราจะได้เป็นหัวหน้าตีมึงว่า
ยังว่า
นี่แหละเขาว่าเทวดาเพิ่นเห็น เทวดาเพิ่นเห็นฟ้าเพิ่นซองสอด โอ้ยเฮ็ดจังได
เทวดาขายซะ
ฮักกันไว้ดีก็สั่งกันน่ะ
เออฮักอีหลีอหลอเนาะ กูอุตส่าห์บ่
อ๋อลอนอนคือต่อแต่เขา
เอิ้นน่ะ
มีต้นเฮาบ่าวบ่แค่
<laughs> ฟอใจหลาย เฮ้ยจามมือจามเนาะเออพี่น้องเอ้ยความลับได้เปิดเผย มันซื้อน้ำสู้เขากิน ซื้อเซ็ดสู้เซ็ดหยังให้เขาคอยกับอุตส่าห์เบาๆสู้คนฟัง จังไดเรื่องนี้จะหอดหัวหน้าหัวหน้าจังหูจัก เขินบ่เมื่อคืนร้องเพลงข้างเขา
ไปว่าเป็น
เอ้ยเนาะ โอ้ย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  เขินหลายมันเขินมันร้องเพลงเออข้างเขาพอเลี้ยงมึงหน้าเขาพร้อม เฮ้ยจามเอ้ยความลับเปิดเผยแล้วแค่ยังไงฮะผัวเขามาตีมึงยังไงจาม
นี่ว่านอนกับบ่รับมาขึ้นยันผัวเขามาตี
<laughs> ป้าดขนาดนอนบ่หลับได้กดตาตาดอยู่ สร้างเนาะเขาบ่ได้มักผัวเขาเนาะ
แม่นมักเมียเขา
เออ <laughs> ลองวางในก็บ่ขึ้นวางซ้อนหก
หลงมักเมียเขา คันเบากะยานคนได้ยิน
เอ้ยหัวหน้าก็จะไปหัวแต่ไส
เอาไปเงี้ยดอกขนาดหัวเอง
กูก็อีหยามมาเขาบ่ได้เว้าเด้อเนาะบ่ได้เว้าเดี๋ยวหัวหน้าคือรู้จักเนาะ ตายตายตาย เขาก็เล่นน้ำพร้อมบาดเนี่ย แม่มันอีจาม อย่าอกหักคือกูเด้อ ขอให้มึงเจอรักแท้เด้อ มึงอกหักแต่มึงกิดมักเมียเขาแล้วล่ะ
ตัวเขาเลยสิว่ามาซุ่มเราเท้าทีนะ
เออเออ
สีหนากูไหนแจ็คว่าเลย ซุ่มเราเท้าทีนะยุ่งเขา
เอาพี่น้องมาเด้อมือแรงงาน ชมฟรีนะคะที่ บ้าน
บ้านโนนกอก
บ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพอกันกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย มอบความสุขความมวลซืนให้พี่น้อง มาเบิ่งอีจามมีความรักด้วยวันนี้เด้อโอ้ยเนาะข่าวดังแล้วเนาะโอ้